ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ารอบกองไฟ <laughs> สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ารอบกองไฟโดยผมจีน Viewfinder นะครับ คลิปนี้ขอตะไอเรื่องมูดังเอาไว้หนึ่งคลิปก่อนนะครับ คือจริงๆอ่ะสัญญากันไว้ใช่ไหม หลังจากจบ Exhuma ที่มันเกี่ยวกับเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ย เราจะมาต่อกันเรื่องคนทรงเกาหลีหรือว่ามูดัง แต่ว่าณวันนี้เวลานี้จริงๆมันอาจจะ delay ไปนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนจะอัดคลิปนี้เนี่ยมันมีเรื่อง ดูที่ดูมีความเป็นเรื่องผีเกิดขึ้นในบ้านเราแล้วก็กลายเป็นกระแสมากครับ ใช่ครับ ผมกำลังหมายถึงกระแสไอ้ภาพถ่ายติดผีที่ฮ่องกงแล้วก็กลายเป็นโอ้โหกลายเป็นเรื่องเป็นราวกลายเป็นข่าวเยอะแยะไปหมดเลยครับว่าใช่ไม่ใช่จริงหลอกสร้างคอนเทนต์หรืออะไรก็ตามครับ ผมไม่ได้มีข้อสรุปมาให้นะครับ ว่าเรื่องราวรูปผีเสื้อแดงที่มายืนเกาะไหล่ ตัวนั้นน่ะมันคืออะไรมันคือคนหรือมันคือผีหรือมันคือแบบไหนกันแน่เนี่ยผมไม่รู้ครับไอ้ร้านนั้นยังไม่มีกล้องวงจรปิดเลยมาจนถึงทุกวันนี้แต่พอมีเรื่องราวถ่ายติดวิญญาณเกิดขึ้นที่ฮ่องกงแบบนี้เนี่ยผมก็เลยไปย้อนดูครับว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อเรื่องของวิญญาณรวมถึงเรื่องของการถ่ายติดวิญญาณแบบนี้ที่เกิดขึ้นที่ฮ่องกงครับเริ่มต้นแบบนี้นะครับจากเรื่องแฮชแท็กผีฮ่องกงที่กลายเป็นกระแสเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องลี้ลับที่ฮ่องกงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยภาพลักษณ์ของเราในฐานะคนที่ไปเที่ยวฮ่องกงบ่อยๆหรือว่าเวลาเรานึกถึงฮ่องกงนึกถึงอะไรเนี่ยนอกจากหนังฮ่องกงนะครับเราก็จะต้องนึกถึงมหานครครับโอ้โหตึกรามบ้านช่องใหญ่โตแล้วก็ความทันสมัยครับมีประจำนวนประชากรอยู่นะแบบแทบจะกลายเป็นเขตที่หนาแน่นที่สุดเขตหนึ่งในโลกอะไรแบบนั้นเลยก็ว่าได้ครับแล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยต่างๆอยู่ในเกาะฮ่องกงจำนวนมากครับแต่ character ที่น่าสนใจของเกาะฮ่องกงก็คือนอกเหนือจากไอ้เรื่องทันสมัยเรื่องความ modern ต่างๆที่ดูเป็นฉากหน้าของฮ่องกงนะครับในฮ่องกงเนี่ยมีความคล้ายๆเมืองไทยหรือว่าคล้ายๆกรุงเทพครับก็คือเมืองใหญ่ทันสมัยจริงไหมทันสมัยจริงแต่ในเมืองใหญ่นั้นยังเต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่อที่ดูฝังรากลึกอยู่ในสังคมท้องถิ่นครับตัวอย่างเช่น ถ้าใครไปเที่ยวฮ่องกงนะครับแล้วไปย่านธุรกิจที่เขาเรียกว่า Causeway Bay เนี่ยออกประตู เอ็ม ที อาร์ นะครับหรือว่ารถไฟใต้ดินประตู Exit A เนี่ยแล้วก็เดินตาม Russell Street ไปเนี่ย ใต้ทางด่วนครับเราจะพบกับประรำทำพิธีจำนวนมากตั้งอยู่ คล้ายๆกับเป็นประรำให้บริการครับถ้าเป็นบ้านเราเห็นแบบนั้นก็เหมือนกับขายเครื่องไหว้แบบจีนหรือว่าซุ้มดูหมออะไรแบบนั้นแต่ว่าบริเวณ Russell Street ที่ Causeway Bay เขาไม่ได้รับดูหมอครับเขารับทำพิธีสาปแช่งศัตรู ถ้าคุณมีใครที่คุณเกลียดนะมีหัวหน้ามีคู่แข่งทางการค้ามีชู้มีอะไรก็ตามที่คุณอยากจะไปสาปแช่งเนี่ยคุณไปตรงนี้เลยครับอย่าลืมนะ เอ็ม ที อาร์ Exit A Causeway Bay Station ไปเลยครับไปพร้อมกับอะไรไปพร้อมกับชื่อของคนที่คุณเกลียดแล้วคุณก็เอาไปให้คนที่ทำพิธีครับจะเป็นป้าแก่ๆนั่งอยู่จำนวนบูธมีจำนวนมากครับเธอจะนั่งอยู่แล้วคุณก็ไปใช้บริการแต่เท่าที่ทราบข้อความข้อมูลมาเนี่ยคุณป้าจำนวนมากพูดอังกฤษไม่ได้นะครับแล้วก็สื่อสารกับเราคนไทยยากมากครับดังนั้นก็มีล่ามก็อาจจะจำเป็นนะครับแต่ผมไปรู้วิธีมาเพราะมันเคยมีปรากฏในหนังเขาจะทำยังไงเขาจะเอาใบพิธีครับมาให้เราแล้วก็ให้เราเขียนชื่อคนที่เราเกลียดอาจจะมีรายละเอียดนิดหน่อยเขียนลงไปและแกก็จะเอารองเท้าแกครับบางทีก็ใช้รองเท้าส้นสูงบางทีก็ใช้รองเท้าแตะ ตีไปบนรูปเพื่อทำพิธีสาปแช่งคนคนนั้นให้เราสบายใจคือตามความแบบความเชื่อเขาก็บอกว่าทำให้คนที่ไปทำพิธีสบายใจนะครับแต่มันจะส่งผลยังไงกับคนที่มีปัญหาเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งไอพิธีกรรมที่ว่าเนี่ยเคยถูกเอาไปปรากฏอยู่ในหนังเหมือนกันนะครับหนังเรื่องนั้นมีชื่อว่า Tale from the Dark นะครับเป็นหนังผีสั้นๆคล้ายๆพวกผีสามบาทหรือว่าพวกเอ่อ Three Extreme Three อะไรแบบนั้นครับเป็นหนังผีที่เล่าเรื่องราวของความเชื่อท้องถิ่นในฮ่องกงนะครับก็มีพิธีเนี้ยพิธีสาปแช่งเขาเรียกเป็นภาษาฮ่องกงว่าตาสิวหยันตาสิวหยันก็คือพิธีการเอาตีฮะ villain hitting ตีคู่แข่งตีผู้ร้ายตีคู่ต่อสู้ของเรานะครับสนนราคาการให้บริการอยู่ที่ประมาณห้าสิบเหรียญฮ่องกงครับหรือว่าสองร้อยบาทเนี่ยเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชัดเจนมากครับว่าถึงแม้ว่าสังคมฮ่องกงจะทันสมัยขนาดไหนนะแต่เขาเชื่อเรื่องเหล่านี้มากครับจริงๆบ้านเราก็ทำนองนี้แหละครับยิ่งไปกว่านั้นในสถานที่ที่ดูเป็นสถานที่ทันสมัยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาจำนวนมากเนี่ยผมไปเช็คดูครับโอ้โหแทบจะทุกจุดครับมีเรื่องผีประกบอยู่ทุกที่อาทิเช่นสถานีรถไฟฟ้าครับอันนึงที่ชัดๆเลยนะครับแล้วเราคนไทยผ่านบ่อยมากๆก็คือสถานีที่อยู่บนนาธานโรดครับสถานียิ้วหมาไถไอ้ตรงที่มีวัดทูบบนๆนั่นแหละตรงยิ้วหมาไถมีอะไรยิ้วหมาไถเนี่ยก่อสร้างสถานีแล้วก็เปิดให้บริการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับแต่มีข่าวลือว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เดือนพฤศจิกายนในสมัยที่สถานีเริ่มต้นใช้งานใหม่ๆและยังไม่ได้มีการตั้งชื่อสถานีว่าเป็นยิ้วหมาไถ Station นะครับมีเสียงร่ำลือว่าในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีผู้โดยสารรถไฟฟ้าจำนวนมากครับที่กำลังยืนรออยู่ที่ชานชาลาเหลือบไปเห็นนักเรียนคนหนึ่งครับนักเรียนหญิงในชุดนักเรียน กระโดดลงไปบนรางรถไฟฟ้าแล้วก็บางคนบอกว่าได้ยินเสียงรถไฟฟ้าทับร่างเธอได้ยินเสียง อย่างนี้ด้วยซ้ำไปครับแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ทุกคนก็กดเนาะกด alarm กด emergency รถไฟฟ้าก็ต้องหยุดเดินครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีศพครับไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียว เรื่องราวเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นปริศนาของสถานียิ่วมาไถมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับหรือนอกจากนั้นนะครับ บนเกาะฮ่องกงเต็มไปด้วยอาคารที่เป็นอาคารร้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาคารที่ตกค้างมาจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับสมัยญี่ปุ่นมาบุก และปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ที่เหมือนกับบ้านผีสิงประจำฮ่องกงครับเยอะไปหมดเลยครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องผีที่มันเกี่ยวข้องแล้วก็กระจัดกระจายอยู่ในเกาะฮ่องกงรวมทั้งฝั่งเกาลูนเต็มไปหมดแบบนี้นะครับเราจะสโคปเข้ามาให้มันแคบลงครับให้มันเข้ากับรูปที่มี ผีไปยืนเกาะรูปนั้น เราจะมาดูว่า ตามตำนานแล้วเกาะฮ่องกงเคยมีภาพถ่ายติดวิญญาณใบไหนที่น่าสนใจบ้างครับ ผมขี้โกงนิดนึงนะผมอยากจะให้มันมีรูปเยอะๆหน่อยโดยการเริ่มต้นจากที่มันกว้างๆหน่อย เริ่มต้นจากประเทศจีนก่อนครับยังไม่ถึงเกาะฮ่องกงภาพนี้เป็นภาพถ่ายจาก ซี ซี ที วี หรือว่ากล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟเป่าโดในประเทศจีนครับ เราจะเห็นว่าภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เราเห็นสถานีเปล่าๆที่กำลังมีรถไฟเลื่อนเคลื่อนขบวนเข้ามาครับแต่ บนขบวนรถไฟที่เราเห็นในภาพวิดีโอกล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ในสถานที่จริงอันนั้นเนี่ย เราไม่ได้เห็นรถไฟชัดเจนเต็มคันเหมือนแบบที่มันควรจะเป็นธรรมธรรมชาติครับมันเป็นภาพลางๆของรถไฟ ที่เขาว่ากันว่ามันอาจจะเป็นรถไฟผี ภาพอันนี้เนี่ยภาพวงจรปิดนี้เนี่ยที่มาก็คือเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟฟ้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับที่ทำหน้าที่เฝ้ากล้องวงจรปิดเนี่ย กำลังนั่งดูกล้องวงจรปิดจำนวนมากอยู่ครับรถไฟเข้าเทียบชานชาลานั้นชานชาลานี้แล้วสังเกตเห็นชานชาลาชานชาลาหนึ่งที่ไม่ได้เป็นชานชาลาที่รถไฟกำลังจะเข้าแต่กลับมี ไฟหน้ารถไฟนะครับเข้ามาเทียบท่า แล้วก็กลายเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ครับ ตามมาด้วยอีกหนึ่งใบครับอันนี้ไม่สามารถระบุสถานที่ได้ครับแต่อยู่ที่เกาะฮ่องกง เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งกล้องครับกลางวันแสกๆเลยครับบนท้องถนนที่เราดูแล้วคล้ายๆจะเป็นสวนสาธารณะครับมองแล้วก็ดูมีคนขวักไขว่เป็นปกตินะครับผู้คนก็เดินสัญจรกันไปจ่ายตลาดไปซื้อของหรือว่าเดินพักผ่อนในวันหยุดอะไรแบบนั้น แต่เราจะเห็นได้ว่าสังเกตด้านขวาของรูปครับ เราจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ไม่เดิน ยืนอยู่เฉยๆ ดูจากกล้องวงจรปิดที่มันเป็นกล้องรุ่นเก่านะครับเราก็ไม่สามารถคะเนได้ครับว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาเป็นยังไงหรือว่าเธอทำอะไรอยู่รายละเอียดภาพมันไม่เยอะมากครับแต่ปัญหาก็คือระหว่างที่เธอยืนอยู่นิ่งๆครับ เราเห็นผู้หญิงอีกคนเดินสวนมาในเลนเดียวกันทิศทางเดียวกันแล้วผู้หญิงคนที่เดินสวนมาก็เดินทะลุร่างของคนที่ยืนนิ่งๆอยู่ครับใช่ครับเขาพยายามจะบอกกันว่ากล้องวงจรปิดอันนี้มันถ่ายติดภาพวิญญาณที่ยืนนิ่งอยู่และกระทั่งคนที่อยู่ในสถานที่จริงณวันนั้นยังมองไม่เห็นเลยครับว่านั่นมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเหมือนกับกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟเลยครับภาพกล้องวงจรปิดที่สวนสาธารณะคลิปนี้ก็ไม่มีคำตอบเช่นเดียวกันครับ จากกล้องวงจรปิดนะครับเราย้ายมาที่กล้องติดรถยนต์กันบ้างครับ ภาพจากกล้องติดรถยนต์อันนี้นะครับเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นภาพตอนกลางคืนระบุในข้อมูลตามคลิปวิดีโอเนี่ยเขียนว่า ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีคืนวันที่สองกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด รถที่ขับตามแท็กซี่ก็ไม่ได้ดูมีอาการอะไรผิดปกตินะครับเขาก็ขับตามกันไปตามวิสัยการขับขี่ยามค่ำคืน ปกติเลยครับแต่สิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับแท็กซี่ฮ่องกงคันสีแดงที่อยู่ด้านหน้าครับ เมื่อรถทั้งสองคันขับมาด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกันมาถึงจุดจุดหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าจู่ๆรถแท็กซี่ก็หักขวาข้ามเลนไปแล้วก็ไปชนต้นไม้ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ โดยที่ไม่ได้มีอะไรมาตัดหน้าไม่ได้มีหมาไม่ได้มีคนข้ามถนน แต่มันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับแท็กซี่ครับ ผมเชื่อว่าถึงแม้จะไม่ย้อนภาพให้ดูเนี่ยหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่ก็น่าจะเห็นตั้งแต่แรกครับว่ามันมีบางอย่างผิดปกติกับรถแท็กซี่ณจังหวะที่แท็กซี่หักหลบออกไปครับ ใช่ครับมันมีกลุ่มควันครับที่วุบเข้ามาในแท็กซี่แล้วแท็กซี่ก็หักหลบไปพอชนปุ๊บ แท็กซี่ก็มีเหมือนแสงวาบทีหนึ่งแล้วควันนั้นก็หายไป อันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาแล้วก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับและแน่นอนครับว่า มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อเกิดขึ้นจนสุดท้ายณวันนี้ก็ไม่มีข้อสรุปครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถแท็กซี่คันในภาพครับ มาที่อีกหนึ่งใบครับอันนี้ถือว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณระดับตำนานของเกาะฮ่องกงครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ ภาพถ่าย ที่มีดวงไฟสีส้มๆแล้วในดวงไฟสีส้มๆเนี่ยถ้าเราดูให้ชัดๆดูให้ดีๆใช่ครับ มันมีผู้หญิงแก่คนหนึ่งอยู่ในดวงไฟสีส้มดวงนี้ครับ ภาพถ่ายใบนี้คืออะไรย้อนหลังกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับภาพถ่ายใบดังกล่าวถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ตินตินเดลี่เมลครับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เนี่ยอ้างอิงว่าภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพถ่ายทำที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับเดือนพฤศจิกายน เป็นภาพที่บันทึกโดยกล้องตรวจจับความเร็วของจราจรครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีอยู่คืนหนึ่งครับตำรวจจราจรเอารูป จากกล้องตรวจจับความเร็วเนี่ยไปล้างเพื่อที่จะตรวจแล้วก็ดูว่ากล้องถ่ายรูปรถที่ขับรถเร็วเกินกำหนดบนทางด่วนเนี่ย มีไหม เมื่อก่อนเนี่ยพอรถวิ่งกล้องถึงจะแชะนะฮะมันก็ยังเป็นฟิล์มอยู่ครับแต่ทันทีที่ตำรวจล้างภาพออกมาเนี่ย ภาพที่เห็นแล้วกล้องถ่ายออกมาไม่ได้เป็นภาพของรถยนต์ที่วิ่งความเร็วเกินกำหนดครับแต่กลับปรากฏดวงไฟปริศนาสีส้มด้านมุมขวาด้านล่างของภาพและมีผู้หญิงแก่ คนหนึ่ง อยู่ในดวงไฟสีส้มนั้น นายตำรวจสองนายที่เจอภาพนี้นะครับเกิดคำถามขึ้นทันทีครับว่า คืออะไรเพราะกล้องจะไม่ทำงานถ้ามีคนเดินผ่านครับกล้องจะทำงานเฉพาะเวลาที่มีรถที่วิ่งผ่านตัวกล้องด้วยความเร็วที่มีการ set up เอาไว้ดังนั้นกล้องจะไม่ทำงานด้วยการถ่ายคนแก่ที่เดินผ่านเฉยๆ เขาจึงไปตามเช็คครับว่ายายคนนี้เป็นใครจนนายตำรวจไปพบข้อมูลครับว่า ในเดือนเดียวกันห้าวันก่อนหน้าภาพที่จะมีการถ่ายเกิดขึ้นนี้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นบริเวณนี้ครับ อุบัติเหตุที่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่มีรถซิ่งขับชนแล้วหนี แต่ภาพที่ถ่ายมาไม่ได้ถ่ายติดรถซิ่งและไม่ได้ถ่ายวันที่เกิดอุบัติเหตุครับ ภาพมันถ่ายห้าวันหลังจากนั้น แล้วคนที่โดนรถชนเนี่ย ตามข้อมูลของจราจรฮ่องกงเขาระบุว่าเป็นผู้หญิงแก่ครับ มันก็เลยเกิดอาการหลอนกันครับว่าหรือผู้หญิงแก่คนนั้นจะมาทวงสิทธิ์ทวงชีวิตตัวเองในกล้องตรวจจับความเร็วของตำรวจจนเกิดเป็นภาพถ่ายใบนี้ ผมบอกตั้งแต่ต้นครับว่าภาพถ่ายที่ Castle Peak Road ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จากฮ่องกงภาพใบนี้นะครับโด่งดังมากๆในปีนั้นครับเนื่องจากว่าหนังสือพิมพ์เอาไปตีลงเอาไปตีพิมพ์อยู่บนหน้าปกของหนังสือพิมพ์เลย ทั้งฮ่องกงก็ฮือฮากันใหญ่ครับแล้วก็หาคำตอบกันให้ควักเลยว่าจริงๆรูปใบนั้นมันคืออะไรกันแน่ ดังขนาดไหนดังขนาดว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับประมาณสองปีหลังจากภาพถ่ายนั้นน่ะกลายเป็นเรื่อง วิลสันยิปครับผู้กำกับหนังฮ่องกงคนที่หลังจากนั้นโด่งดังจากการกำกับหนังเรื่องยิปมันของดอนนี่เยนนั่นแหละครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า วิลสันยิปมีโอกาสได้กำกับภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องผีจากเรื่องเล่าในเมืองในเกาะฮ่องกงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Modern Urban Legend นะครับเรื่องสยองขวัญทันสมัยใหม่ สามเรื่องในเรื่องเดียวเป็นเหมือนพวกผีสามบาทอย่างนั้นนะเป็นเรื่อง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  ใช้ชื่อว่าหนังใช้ชื่อหนังว่าตีหนึ่งครับ วัน เอ เอ็ม เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ และหนึ่งในเรื่องของ วัน เอ เอ็ม เนี่ยมันมีสามเรื่องใช่ไหมเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของนายตำรวจ ที่ได้ภาพจากกล้องตรวจจับความเร็วและเป็นภาพใบนี้เลยครับ แล้วก็เห็นว่ามีคนแก่อยู่ในรูปตำรวจสองคนที่หนึ่งในนั้นคือเอลวิสฉีเล่นนะครับเขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วตามท้องเรื่องที่เขาเขียนเป็นสคริปต์เนี่ยก็คือหลังจากเขาเห็นภาพถ่ายเนี่ย ไปทางไหนก็เจอยายคนนี้ครับปรากฏอยู่ตามจุดต่างๆแต่อันนั้นคือเรื่องที่เกิดขึ้นในหนังครับตอนนายตำรวจต้องไปตามหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ยายคนนี้เป็นใครแล้วผียายต้องการอะไรนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง หนึ่ง เอ เอ็ม แต่เรื่องจริงไม่มีข้อสรุปครับว่าไอ้ภาพถ่ายติดวิญญาณใบเนี้ยจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งภาพตำนานจากฮ่องกงครับภาพติดวิญญาณที่โด่งดังที่สุดในฮ่องกงไม่ได้มาจากภาพยนตร์ครับและไม่ได้มาจากกล้องของนักท่องเที่ยวแต่มาจากหนังโฆษณาของ เค ซี อาร์ ซี หรือว่าเกาลูน Canton Railway Corporation ผู้ให้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ ในเกาะฮ่องกง โฆษณาเป็นเหมือนกับ ซี เอส อาร์ นิดๆฮะเป็นแบบภาพลักษณ์องค์กร ประมาณจะบอกว่าโอ้รถไฟคือความสนุกรถไฟคือชีวิตของพวกเราอะไรทำนองนั้นครับ ครีเอทีฟถ่ายทำโฆษณาของทาง เค ซี อาร์ ซี เนี่ยด้วยคอนเซปต์ที่ว่าเด็กๆเล่นต่อขบวนรถไฟกัน ก็จะมีเด็กหกคนครับยืนต่อแถวกันแล้วก็ปูนปูนกระฉึกกระฉักกระฉึกกระฉักกระฉึกกระฉักแล้วก็เดินออกจากเฟรมไป จนจบภาพสุดท้ายก่อนที่จะมีการขึ้นข้อความโฆษณา แล้วมันติดผีตรงไหน กลับไปดูคลิปใหม่ครับหนังโฆษณาตัวนี้ความยาวประมาณสามสิบวินาทีนะครับ ในช่วงต้นก่อนครับ หลังจากที่มันเริ่มปูนปูนแล้วเขาก็ถ่ายให้เห็นเราเห็นขาของเด็ก ย่ำย่ำย่ำแล้วก็เริ่มมาจับหน้าเด็กคนที่อยู่ด้านหน้าที่ใส่หมวกเด็กผู้ชายแล้วก็มีการโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาจังหวะหนึ่งครับ มีคนตาดีณช่วงเวลาที่โฆษณานี้ออกอากาศเห็นว่าเด็กคนที่สองเด็กผู้หญิง มีอะไรบางอย่างที่มุมปาก มีการล่ำลือกันณขณะนั้นครับประมาณช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ว่าเฮ้ยผิดปกติ ทำไมเด็กผู้หญิงคนที่สอง มีเลือดไหลออกมาจากมุมปาก ไม่จบแค่นั้นครับหลังจากนั้นพอเด็กขบวนเด็กเริ่มไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าในขบวนเด็กหกคนเนี่ย ถ้าเราดูเฟรมสุดท้ายในโฆษณาตอนที่ขึ้นข้อความโฆษณาเนี่ย เด็กคนสุดท้ายจะเป็นน้องผู้ชายคนที่ตัวอ้วนครับที่ใส่เอี้ยมเป็นท้ายขบวน แต่ช็อตก่อนที่จะถึงช็อตท้ายขบวนเราจะเห็นได้ว่าจังหวะที่มีการ ฉึกฉักกระฉึกกระฉักเราจะนับคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่แล้วเราจะเห็นว่าเด็กอ้วนที่ควรจะเป็นคนสุดท้ายอ่ะยืนอยู่ท้ายแต่ มีเด็กผู้หญิงอีกคนครับ เกาะบ่าเด็กคนสุดท้ายอยู่แล้วก้มหน้าอย่างนี้ ใบนี้ครับ เด็กผู้หญิงที่ผูกผมอยู่แต่ก้มหน้าก้มตาใช่ครับ ในขบวนมีแค่หกคนแต่กลับกลายเป็นว่าโฆษณาที่ออกอากาศมีเด็กคนที่เจ็ดโผล่ขึ้นมาครับ ผมพูดยังขนลุกเลย <laughs> เรื่องนี้ฮือฮามากๆในเกาะฮ่องกงนะช่วงเวลานั้นครับเพราะมันไม่มีคลิปมันไม่มีการสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าความจริงคืออะไร คนมันก็ได้เห็นแต่โฆษณาแล้วก็กลายเป็นแบบ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตครับณช่วงเวลานั้น แล้วมันสอดคล้องกับไอ้ภาพถ่ายผีปัจจุบันนะคือมันชัดครับมันมาเป็นตัวมันมาเป็นองค์เลย มันมาแบบชัดๆอย่างนี้เลย ซึ่งมันผิดวิสัยภาพถ่ายติดวิญญาณนะ แน่นอนว่ามันสร้างความฮือฮาอกสั่นขวัญแขวนไปทั่วทั้งเกาะฮ่องกงในช่วงเวลานั้นผมจำได้ครับว่าในบ้านเรายังมีการเอาคอนเทนต์นี้มาออกอากาศเลย แต่ สุดท้ายท้ายสุดครับ เรื่องนี้ เค ซี อาร์ ซี อยู่เฉยไม่ได้ครับ มีข่าวครับว่าทั้งนิตยสารสื่อต่างๆรวมถึงตัว เค ซี อาร์ ซี เจ้าของโฆษณาเองเนี่ยมีการเอาเรื่องเนี่ยไปตรวจสอบครับ แต่ผลการตรวจสอบไม่ค่อยมีใครสนใจเพราะว่าอะไรเพราะผลการตรวจสอบสรุปว่า มันมีรูปใบหนึ่งครับเป็นรูปใบนี้ รูปใบนี้คืออะไรรูปใบนี้คือรูปกิจกรรมวันคริสต์มาสของทาง เค ซี อาร์ ซี ครับ ที่เขาเอาเด็กๆที่เล่นโฆษณาตัวนี้แหละ เขาไม่ได้ถ่ายโฆษณาอย่างเดียวนะเขาถ่าย print ad ด้วยแล้วเขาก็เอากลุ่มเด็กกลุ่มเนี้ยไปทำกิจกรรมต่างๆด้วย แล้วใช้เด็ก ทุกคนที่มาร่วมถ่ายโฆษณา เค ซี อาร์ ซี บอกว่าโฆษณาตัวนี้ไม่ได้ถ่ายแค่หกคนครับ หกคนอาจจะเป็นตัวละครหลักที่ถูกเอาตัดเอามาใช้ในเขาเรียกว่าตัว Final Cut ของโฆษณาตัวนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นมีการถ่ายทำเรื่องขบวนรถไฟเอาไว้หลายรูปแบบมาก ถ้าเราดูในภาพข่าวงานวันคริสต์มาสมีเด็กถึงแปดคนครับที่ได้ร่วมงานโฆษณาตัวนี้ดังนั้นแล้ว คนที่เจ็ดโผล่มาไม่ใช่ประเด็นเลยครับ <laughs> เค ซี อาร์ ซี กับผู้กำกับโฆษณาชี้แจงครับณช่วงเวลานั้นผ่านทางนิตยสารว่า The Seven Girl เนี่ยเด็กคนที่เจ็ดเนี่ย มันคือคัดที่ห้องตัดเขาเลือกมาแล้วมันผิดคัดครับ จะบอกว่าผิดก็ไม่ใช่ซะทีเดียวอ่ะแต่เขาดันไปเลือกคัด ที่ขบวนรถไฟมีเจ็ดคนไปใช้อันนั้นมาตัดสลับกับ เส้นหลักของโฆษณาที่มีหกคน ก็เลยสร้างความตกอกตกใจให้กับคนไปทั่วเลยครับ และเรื่องราวของผีขบวนรถไฟเด็กในฮ่องกงที่ถ่ายติดวิญญาณมาเป็นภาพถ่ายโฆษณาก็จบลงอย่างไร้รสนิยมสิ้นดีครับไม่ผีเลย ยิ่งไปกว่านั้นพอผมย้อนกลับไปดูข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรูปถ่ายติดวิญญาณที่ว่ากันมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายใบแรกนะครับที่เป็นรถไฟรูปจากที่ประเทศจีน อันนี้ไม่ยากเลยครับ เทคนิคพิเศษทางภาพ ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย หนึ่งคนอาจจะทำขึ้นมา ทำก็ง่ายๆครับเหมือนผมตอนนี้นะครับ มันสามารถเลือนหายไปได้ ง่ายๆแบบนี้เลยครับแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นแบบเกิดขึ้นโดยบังเอิญกับวงระบบกล้องวงจรปิดก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ ดังนั้น รถไฟผี ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถไฟผีแล้วเป็นอะไรต่อจากนั้น วงจรปิดไอ้คนนิ่งๆแล้วโดนโดนทะลุ ไม่ต่างจากไอ้ไม่ต่างจาก วงจรปิดรถไฟเลยครับเหมือนกันสงสัยมีอะไรมาทับเฟรมหรือมีคนทำขึ้นมาง่ายๆก็คือ แปะอีผีเนี่ยลงไป <laughs> เพราะอะไรเพราะมันดูนิ่งครับ มันดูนิ่ง ข้าวของทุกอย่างในห้องเนี่ยถึงแม้มันจะวางนิ่งๆนะครับแต่ถ้ามันเป็นภาพวิดีโอมันก็ยังมีแบบนิดๆของมันฮะแต่นี่มันนิ่ง แข็งเป็นฟิล์มแข็งนะฮะ ไม่ใช่ผี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท็กซี่ล่ะ แท็กซี่เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพตอนแสงเข้าดีๆครับโอ้โห เทคนิคพิเศษขั้นแย่เลยฮะ <laughs> อันนี้ทำล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรเลยผมว่าใส่เอาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปล่อยออกไป เผลอๆภาพที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยซ้ำไปครับอาจจะจงใจถ่ายแล้วมาใส่กราฟิกตัวลงตัวเลขอะไรลงไปด้วยซ้ำไปหรือ รูปจากตำรวจจราจร อันนี้ต้องยอมรับครับว่าอาจจะไม่ได้ทำเอาแต่ก็อาจจะไม่ใช่รูปถ่ายติดวิญญาณครับเพราะว่าใครเล่นกล้องฟิล์มจะรู้ดีว่าส้มๆแบบนี้ มันรั่วครับ แสงมันรั่วเข้ามาในฟิล์มมันจะขึ้นเป็นดวงส้มๆอย่างนี้แหละ และในจังหวะนั้นยายคงเดินลงไปพอดีแหละครับแล้วมันรั่วในจังหวะที่มันก็คงมีรถผ่านพอดีแหละแล้วมันก็แชะมา บังเอิญไม่ผีไม่เผลออะไรทั้งสิ้นอะ ผมถึงได้บอกยังไงล่ะครับว่าสุดท้ายท้ายสุดกับเรื่องเล่ารอบกองไฟในคลิปนี้ผมไม่ได้มาสรุปนะครับว่าตกลงแล้วรูปผีที่มาเกาะอันนั้นน่ะมันจริงหรือไม่มันผีจริงหรือมันแค่โฟโต้บอมหรือว่ามันแค่คอนเทนต์ผมไม่อาจทราบอะไรได้เลยครับอันนึงผมค่อนข้างมั่นใจนะผมว่าไม่ได้คนเอามาเผยแพร่ไม่ได้ทำไม่ได้ตั้งใจตกใจแล้วเข้าใจว่าเป็นผีจริงๆ ส่วนตัวแต่ส่วนตัวผมผมว่าเป็นโฟโต้บอม แต่ความจริงคืออะไรไม่มีใครรู้ครับ ซึ่งสำหรับเรื่องเล่าที่มันเป็นเรื่องสยองขวัญ ความจริงคืออะไร จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมว่าเรื่องผีทุกเรื่องต้องการครับ เรื่องสยองขวัญที่ดีต้องไม่มีบทสรุปครับ เรื่องสยองขวัญที่ดีต้องไม่มีบทสรุปเพราะอะไรเพราะสุดท้ายท้ายสุดแล้ว เรื่องผีหรือว่าเรื่องเล่าสยองขวัญถ้าเราปล่อยให้มันมีตอนจบแบบไม่มีคำตอบไม่มีคำอธิบาย ปริศนาก็ยังคงเป็นปริศนาแบบนั้นไปตลอดกาลเนี่ยมันเป็นการจบที่มีเสน่ห์ครับ สำหรับเรื่องลี้ลับ เพราะ เกือบทุกครั้งครับ เรื่องจริงและความจริงที่มันเป็นเรื่องเฉลยของเรื่องลี้ลับ มันช่างเป็นความจริงที่ไร้เสน่ห์สิ้นเชิงนะครับ เขาเรียกว่าเฉลยแล้วไม่สนุกปล่อยให้ลี้ลับเอาไว้แบบนั้นปล่อยให้ไม่รู้อาจจะสนุกกว่านะครับและนี่ก็คือเรื่องเล่ารอบกองไฟที่เกี่ยวข้องกับภาพถ่ายติดวิญญาณจากฮ่องกงครับอีกหนึ่งแง่มุมที่ผมจีน Viewfinder อยากจะเล่าให้กับทุกคนฟังในเรื่องเล่ารอบกองไฟนะครับถ้าชอบเรื่องทำนองนี้ ฮ่องกงมีเยอะมากเลยครับ คอมเมนต์บอกนะเดี๋ยวไปเอามาเล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องไหนน่าสนใจอีกหรือว่าจะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณจากที่อื่นที่คราวนี้แหละ จริงกันบ้างละมีมันต้องมีบ้างอะจริงอะโอ้โหมันเยอะมากครับภาพติดวิญญาณอะพอๆกับภาพ ยู เอฟ โอ นั่นแหละถ้าสนใจคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่ารู้จักภาพไหนที่มันน่าสนใจคอมเมนต์บอกครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาและจะได้มาพูดคุยกันแบบนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการเรื่องเล่ารอบกองไฟนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ